เตือนถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้น ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นความภาคภูมิใจในความอุดมสมบูรณ์แห่งแผ่นดินล้านนา ที่เราจะต้องร่วมกันปกป้อง สู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ การเป็นเมืองมรดก
กล้องคุณสวยจังเลยอะ กล้องคุณสวย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหามงคล ร่วมจารึกประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ ณ นครพิงค์แห่งนี้ ในคืนที่พญามังรายสร้างสายปิงธารหล่อเลี้ยง ประเพณียี่เป็งเรืองรอง